สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่โค้ง
อันตราย
โค้งอันตรายโค้งตัวตายตัวแทนนะครับ
อันตรายอีกแล้วนะครับ
อยู่สถานที่แห่งนี้คือจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วันนี้
โยก
อันนี้เราพาทุกคนเนี่ยมาขอโชคอีกแล้วท่านผู้ชมรอบที่ผ่านมาเลขเข้า
ใช่แล
ใช่หกห้นึ่ง
ว หนึ่งหก
หนึ่งหกนะครับ
ศูนย์หนึ่งหก
อ่าเราเราเข้าตรงเนี้ยท่านผู้ชมเลขอยู่ใต้ตรงที่เรานั่งนี่แหละท่านผู้ชมแล้วก็
ใช่ ใช่ใช่ใช่
บันไดทางขึ้น
บันไดทางขึ้นเนาะเห็นเลขในวันนั้นก็เป็นศูนย์อ่ะหนึ่งหกศูนย์
หนึ่งศูนย์หนึ่งหกศูนย์หรือหนึ่งศูนย์หกใช่
เนาะ ใช่เลขก็เข้านะครับ ก็วันนี้นะเราก็เลยมาขอโชคขอลาภอีกครั้งหนึ่ง
เราจะมากราบไหว้
ต้องบอกว่าอ่าทางเนี้ยที่ทางมี เอฟ ซี บางท่านเนาะที่อยู่บริเวณนี้ที่เขาเคยขอโชคจากพี่เล็กไปเนาะ
สร้างบ้าน
เขาก็มาขอพี่เล็กก็เลยให้เลขตัวไหนไป
ก็ให้เลขนี้ไป
เขาก็ไปตัด
เลขตรงที่บันไดนี่เนาะ
อ่า
เขาก็ไปตัด
เขาไปตัดเล่นกัน
อืม
ก็เลย
เขาก็ถูก
ได้ แต่เขาไม่ได้บอกนะว่าถูกเท่าไหร่ แต่เขามีตังค์ทำบ้าน
อืม อืมเหรอื
อ ม
ใช่
โหย
ทำทำบ้านใหม่เลยอ่ะ
อ
อืมื
มแสดงว่าเยอะ
ทุ่มน่าจะ
เขาก็ไม่บอกอะว่าเท่าไหร่
น่า น่าจะทุ่มอ่ะ
อืม
อืมเพราะว่าเขา
แต่เราก็บอกบอกนะ
เขาได้เลขตัวเดียวด้วยไง
อืม
เพราะว่าพี่เล็กบอกเขาแค่ตัวเดียวเนาะเขาก็มีสิทธิ์ถูก
มันก็บอกเขาว่า เขาให้เขาก็แบ่งไปทำบุญด้วยนะ
โอ้โห
อืม
อืม ไปทำบุญด้วยแล้วก็
โอ้
ทำแล้วก็ทำบ้านให้พ่อแม่เขา
โอ้
อืมเราก็
อืม
แสดงว่าได้เยอะพอสมควร
ดีใจเรา อืม
เนาะ ก็
วันนี้
จะบอกอะไรอย่างหนึ่งท่านผู้ชม คือเมื่อตอนสักพักเนี่ยตอนที่รถจอดมาเนี่ย ผมได้ยินบางอย่าง
ยืนแบบไหน
ได้ยินเหมือนตอนที่ผมไปกับหนุ่มอาร์มที่ป่าช้าอ่าไม่ใช่ป่าช้าที่วัดวัดเก่าวัดล้างที่จังหวัดร้อยเอ็ดที่ผมไปมาท่านผู้ชมผมได้ยินแบบนั้น ถ้าใครที่ได้ติดตามรับชมคลิปเราที่ไปที่จังหวัด ร้อยเอ็ดเนาะจะได้ยินเสียงผมได้ยินเสียง วีดอ่ะ
อืม
มัน แรกมันดังฝั่งนี้ทุกคน
มันเปรต
เออมันอยู่หลังฝั่งถนนฝั่งนี้แล้วก็ดังฝั่งครั้งนี้นะครับได้ยินสองครั้ง เนาะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ยินแล้วนะเงียบไปแล้ว นะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขอโชคขอลาภแล้วกัน อาจจะมีเสียงคนอื่นแทรกเข้ามาเพราะบริเวณด้านข้างเนี่ยก็คือคนที่สร้างศาลนี่แหละ
อืม
เนาะเขาเป็นคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามท่านผู้ชมเนาะก็เขามาสร้างศาลในช่วงช่วงที่ศาลตรงนี้พังลงไปนะ แต่แต่ตรงเนี้ยถูกสร้างใหม่อาจจะเป็นคนที่ได้รับโชคช่วงที่พี่เล็กบอก เนาะ อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไป ไหว้ อ่าพ่อปู่ตรงนี้ท่านผู้ชมเราขอโชคขอลาภกันเนาะก็หวังว่าอ่ะทุกคนที่ได้รับ
พ่อปู่
ดูคลิปนี้
จะได้รับโชค
จะได้รับโชคในรอบต่อไป
ของงวดวันที่สิบหกพฤษภานะ
ใช่รอบนี้เดี๋ยวดูกันแล้วกันว่าจะได้เป็นเลขอะไรท่านผู้ชมอย่าลืมแล้วกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยกันนะถ้าชื่นชอบพวกเราทั้งสามช่องนะเลขที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นในต่อไปนี้เนี่ย เราทั้งสามช่องอาจจะไม่ได้เหมือนกันท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าวันนั้นเลขเหมือนกันหมดเลย
ใช่ข้างหลังนู้นก็เหมือน
ตรงเนี้ย ใช่ไหม
ข้างหน้านี้เลย
ก็ยังบอกอยู่ว่าที่ที่ที่มาที่ใหม่ๆเลยจะได้
ใช่
ใช่ใช่
แต่ส่วนใหญ่ถ้าไปที่ใหม่ท่านผู้ชมสามรอบ
อืม
อืมสามงวดอะจะเข้าเลยจริงๆแล้วนะแต่จะได้แบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปไหว้กัน
ใช่
เนาะไปเดี๋ยวเราจุดธูปไหว้กันท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาไหว้ปู่กันทุกคนนะครับก็ขอให้ขอขอบคุณปู่แล้วกันเนาะรอบที่ผ่านมาเราได้เลขเนาะเลขใกล้ไปป่ะ เดี๋ยวกันหน่อย
ดังไว้เลยไปลงโลกเลย
สาธุสาธุเดี๋ยวเรา
สาธุ
ท่องนะโมสามจบบอกกล่าวปู่ก่อนนะทุกคนนะนะครับ เพื่อเป็นการขอบคุณปู่นะครับสาธุ
นะโม
ตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุ
วันนี้ผมคนสองเลข
คนใหม่
มาดูอองและพี่เล็กด้วยนะครับ
วันนี้เรามากันสี่คนนะครับ ก็มาขอโชคกับปู่นะปู่เนาะก็หวังว่ารอบต่อไปนี้นะจะทำให้ลูกหลานได้รับโชคเนาะนะครับ ก็ขอขอบคุณปู่แล้วกัน เดี๋ยวเราต่อไป
ให้ เอฟ ซี ทางบ้านด้วย
อ่ะให้ เอฟ ซี ทางบ้านด้วยนะครับ
<chuckles>
ก็เดี๋ยวเราต่อไปถ้าถูกหวยเรารู้ละที่นี่
เบียร์
ปู่ต้องการอะไร
ใช่
เนาะรอบที่ผ่านมาพี่เล็กบอกว่าปู่อยากได้ผลไม้
ชอบผลไม้
ใช่ แต่ตอนนี้เรารู้แท้จริงแล้วว่าปู่อยากได้อะไรเนาะปู่ชอบเบียร์นะครับ ที่นี่เนาะก็ขอให้รับโชคกันทุกๆคนนะที่รับชมที่พวกเรานะสามสามตัวตรง
สาธุ
ปังปังสามตัวตรงนะครับสาธุ เราไหว้ปู่มา
อืมไปจุดธุรกิจมงคลเลย มา
ท่านผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวผมจุดธูปเลขมงคลนะครับ ก็เผื่อเลขนี้จะเป็นเลขนำโชคสำหรับทุกๆคนที่ได้รับชมคลิปพวกเรานะครับ เดี๋ยวเรามาไหว้กันขอโชคขอลาภกันนะครับสาธุสาธุปังปังสามตัวเลยปู่
แต่มันเลขเก้ายังมีอยู่นะ เฮ้ยแต่ข้างในเหมือนมีเลขอะพี่ เฮ้ยมีเลขอะ
จริงเหรอ
เออ
ไม่ได้
จริง มันมีเลขมีเลขเก้าอะไรนี่ เดี๋ยวจะส่งให้ดู
อันนี้มันอยู่กลุ่มอยู่เป็นกลุ่มเดียวกันไงเนี่ย
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นเลขในข้างในนะครับทุกคน เดี๋ยวผมส่งให้ดูนะครับ
เนี่ยรอบที่แล้วอะทำไมมันเหลือแค่นี้ สองตัว
มันมีเลขเก้าพี่
เออลุงก็พัดมันทำไมไปนะ
เอ้ยมีสามตัวเลยพี่มง มีสามตัวเลย
ในสารนี้ได้เหรอ
อืม
ไปดูดิ เรียกไปดูเลขกัน เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
แปดสามศูนย์เหรอ หรือว่าเก้าสามศูนย์
ไหนเอา
นี่
เข้าไปดูกัน
ไหน เออ
โอ้ เฮ้ยจิ้งจกขาวจิ้งจกดำ
เอาเลขนี้เลย
เอาเลขอะไรอ่ะ
เอาเลขนี้เลย
เจ็ดสอง
เจ็ดสองเหรอ
เลขเลขเลขจิ้งจกก็เจ็ดใช่ไหม
อย่าไปทำให้เขาตกใจนะ
เออ
อ่าอ่า
ฉันเคยฝัน
ฝัน
จิ้งจกกันกัดกันแบบเนี้ย
เออ
อ่า
ฉันซื้อ
เลขอะไร
ฉันจำไม่ได้ว่าซื้อเจ็ดสองเจ็ดหรือว่าสองเจ็ดสองเนี่ย
อ๋อ
ฉันถูกห้าหมื่นกว่าบาท
อุ้ย
โอ้ย
ในฝันนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เหรอ
ของจริงนี่ของจริง
อ๋ออ๋อซื้อสองเจ็ดสองเจ็ดสอง
สองเจ็ด
สองเจ็ดสอง
สองเจ็ดสอง
ก็คือสามซื้อฉันซื้อสามกลับหมดเลย
สามกลับเลยสามกลับเลย
สองเจ็ดสองทุกคน
เออ สอง แล้วก็อะไรนะ
เจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดเออ
เออเออ
โอ้สามกับ
สามกลับ
สามกลับ
อืมนี่แหละ
เนี่ยใช่
สองเจ็ดสองใช่ไหม
เออแต่ฉันฝันเนี่ยว่ากัดกันแบบนี้เลย
เอาละ
แต่เราเห็นจริงๆเลยนะเนี่ย
อันนี้คือของ
ของ
เราเห็นจริงๆ
จริง
แท้ของแท้ของแท้
เลยของจริงเลย
อันนี้คือของจริงคือก็คือเอาเลขนี้เลย
สองเจ็ดสองใช่ไหม
สองเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดแล้วก็สอง
อืม
จิ้ง
เจ็ดเจ็ด
จิ้งจกอ่ะเจ็ด
จิ้งจกมันเจ็ดแล้วมันสองตัวไง
สองตัวก็เจ็ดสอง
เออแล้วมันกัดกัดกัน
ใช่ใช่
สองเจ็ดสองเอ้ยต้องเจ็ดเจ็ดสองสองเลยเหรอ เออ
กัดกันพี่เล็กเอาเป็นเจ็ดสองเจ็ดใช่ไหม เจ็ดสองสองเจ็ดสองเจ็ดนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วก็
ก็คือ
อ่า
ดูหางดูหางดูหาง
ดูห่างดูห่าง
เออดูหาง
อย่าทำให้เขาตกใจนะทุกคนลองดูตรงตรงตีเลขตรงหางอะที่เป็นเลขอะไรลองดูดูดู
อืม
เลขอะไรทุกคน
สาธุให้ปังๆเลยงวดเนี้ย
สาธุปู่ ปังๆนะปู่เนาะสาธุสาธุ อ่ะใครที่เอาตามที่พี่เล็กบอกก็จะเป็นเลขนี้นะเฮ้ยเฮ้ยมันกลับเลข เฮ้ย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 
กลับแล้ว
อย่าอย่าทำเขา
มาปี้กัน
เออ
เฮ้ยนี่เลขอะไร
เก้า
อ๋อมันมองฝั่งนี้มันเป็นเก้า
เก้าเหรอ
หางมันเป็นเก้า
ตัวสีดำมันกอด
สองเจ็ดเก้า
อืมไม่ตัวไม่ตัว
ทุกคนต้อง
ไม่ตัวแล้วเอ้า
เดี๋ยวมันจะมันจะกัดกันเราทีทีเนี้ย
ไม่ตัว
มันจะมาแยกกันมันจะมาแย่ง
เอาหลบไปแล้ว
ก็ท่านผู้ชมลองลองตีเลขกันลองดูนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออมันเห็นเลขเก้าอยู่
ว่าตัวสีขาว
เก้านะออกนะ
กับสีดำอ่ะมันจะแยกกันนะครับสีขาวสีดำมันมองแล้วมันจะมีลักษณะเป็นเลขที่แยกกันอยู่
อืม
เนาะลองตีเลขดูแล้วกันของพีเอสมันชัดมากเลยสีดำอ่ะ
เออ
ตัวขาวตัวดำอ่ะมันชัดมากเลยนะ
เห็นแค่เนี่ยเห็นแค่เก้านั่นแหละ
ตรงหางใช่ไหม
เนี่ยหางไว้เก้า
ห่างมันเลขเก้า
เอาเอา เอามือที่สามมาแล้วนู่นนะ
โก่งๆเลย
มือที่สามมาแล้ว ยังไม่ปล่อยจากกันเลยทุกคน จิ้งจกปกติมันก็แป๊บเดียวออกจากกันนะทำไมมันนานจังมันให้เลขแน่ๆเลยอ่ะ
แต่เลขนี้ก็ได้มอง
อ๋อเมื่อกี้ก่อนนั้นอ่ะอองเห็นเลขตรงนี้ทุกคน
มันเลขเหมือนเก้าสามศูนย์เนี่ย
เฮ้ย เลขอะไรอ่ะ
มันมีเลขมีเลขนี่เลขเหมือนเลขศูนย์ด้วย
เหมือนเหมือนเศษ เฮ้ยมันเศษไม้
เห็นปะนี่มันเลขศูนย์ด้วยนี่เลขสาม
เฮ้ยนี่เลขเก้านี่เหรอ นู่นอ่ะทุกคน เก้านู่นอ่ะ
เออนี่เหมือนเลขเก้าเนาะ
เออ มันเก้าเหมือนแปดใช่ป่ะ
ก็แปดเหรอ
ไม่รู้มันเก้าเหมือนแปดอันนี้เหมือนเลขสาม
อีมีเลขศูนย์ด้วยนี่นี่
ไหน ไหนตัวอยู่ไหน
นี่เหมือนเลขศูนย์
เจ็ดเจ็ดหกที่
แปดสามศูนย์หรือเก้าสามศูนย์เหรอ
แปดสามศูนย์หรือเก้าสามศูนย์
แล้วแต่ตัวริมนี่เหมือนหกนะ ผมจะเรียงกันแบบนี้เลยเหรอ
เออ
ฮะอยู่แบบนี้เลยเหรอ
เออตั้งแต่แรกเลยนะ
เฮ้ยเศษอะไรอะทำไมมัน เหมือนเศษไม้เลยทักอย่างไม่รู้เนาะ อืม
มัน เก้าสามศูนย์หรือแปดสามศูนย์
อืมเหมือน
ใช่
แปดสามศูนย์หรือเก้าสามศูนย์ชัดเจนอยู่นะทุกคนเห็นไหม
อืม
นู่นนะหนึ่งตัวนี่หนึ่งตัวนะนี่หนึ่งตัว
นี่เนี่ย
ศูนย์เหมือนหก ศูนย์ก็เหมือนหกด้วยนี่
เก้าตีหกนี่
อันนี้ก็เป็นเลขเลขสามอันนู้นก็เลข เลขเลขเลขแปดกับเลขเลขแปดเลขเก้าอ่ะไม่รู้มันกำกวมมันอยู่อะ แต่ตัวนี้มันเหมือนเลขหกนะมันเต็มมันไม่สมบูรณ์
ไหน
นี่ไงมันวงข้างบนมันมีเลขข้างบน
อืม
อืม โอเคนะทุกคน
เก้าสามศูนย์แปดสามศูนย์นะครับทุกคน
เออชัดเจนอยู่นะเออถ้าใครตีเลขจากจิ้งจกได้ก็
อืม
ตีไปแล้วกันเนาะจิ้งจกยังอยู่เลยทุกคน
มันจิ้งจกยังอยู่นะครับทุกคน
ทุกคนก็เจ็ดนะ
ยังไม่ไป ฮะ
ทุกทุกคนก็เจ็ดเหมือนกัน
เอาเอา
แค่ได้ก็ถ่ายไว้มั้งถ่ายรูปไว้
นะครับทุกคน
เอาดูทูบก่อน ทูบเบาบาง
เดี๋ยวลง ไปดูที่
อย่าอย่ากระเทือนอย่ากระเทือนอย่ากระเทือนต้อง
ไปดูทูบเลขมงคลนะครับ
ดูทูบก่อนนะ
เฮ้ยบนนี้งูด้วยวะเนี่ย งูด้วยเลย
ตัวแก่เปล่า
ไม่ใช่สีเหลืองงูป่ะ
เฮ้ยมีแค่เจ็ดเจ็ดอ่ะ
เจ็ดเจ็ดหก
นี่อะไรพี่เล็ก ยาแนวเหรอ
เจ็ดเจ็ดหกเหรอ
ให้พี่ลบแค่ให้พี่มงมาดูแต่เนี่ยเห็นเป็นเจ็ดเจ็ดเจ็ดหกไม่ก็เจ็ดห้าหกอ่ะ
ดูเลขดู
มีแค่เจ็ดสองตัวเอง เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ดเสียสองตัวก็เจ็ดสอง
ก็เมื่อกี้เลยสิเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดเลยสิ
เออ
เออ
มีเลขเจ็ด แล้วก็เจ็ดเจ็ด เจ็ดสองตัวก็เป็นเจ็ดสอง
เจ็ดสองเจ็ดได้เลย
นะครับทุกคน เจ็ดสองเจ็ด
เดี๋ยวดูเลขธูปมงคล
ตกกับจิ้งจกเลยนะ
ฉันว่า
ตรงกับจิ้งจกเลยอ่ะ
ปู่ตั้งใจให้เลขนี้แน่ๆเลย
เออ
เออเนาะจิ้งจกก็ยังเป็นเลขนี้เลยอ่ะ
อืม
ใช่เจ็ด
ใช่ ก็คือแบบว่าเนี่ยก็ทำใหม่แล้วมันว่าร่องรอยของเลขอะไรอ่ะมันจะไม่มีแบบของเก่าๆอ่ะ
เออ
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 แล้วอยู่ๆก็มาให้จิ้งจกเห็นจิ้งจกขนาดเนี้ย
อืมเจ็ดเจ็ดเดี๋ยวนะมีแค่เจ็ดเจ็ดนะ
เออสองตัวเลย
เจ็ดเจ็ด
พอบอกว่าจะให้เบียร์ไง
เออ
พอบอกจะให้เบียร์นะ
เออ
งั้นก็ต้องเล่นเล่นเล่นสองหางอะพี่
เฮ้ยแต่ข้างล่างเหมือนเลขสองจริงด้วยนะ
อืม
ข้างล่างเหมือนเลขสองนะแต่ว่าแค่ห่างหาย
ไหน
เนี่ยตรงเนี้ยเหมือนเลขสองข้างล่างเห็นไหม มันเหมือนเงาดำๆแต่ว่ามันมันไม่ชัดขึ้นมา เห็นปะ
เห็นแค่เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดมีสองตัวก็เป็นเจ็ดสองอะไร
เออข้างล่างเนี่ยมันเป็นเลขสองนะจริงๆมันเป็นเลขสองอยู่นะ แต่เพียงมันไม่ชัดเท่านั้นเอง
อืม
เจ็ดสองตัวก็เจ็ดเจ็ดอยู่แล้วนะ
ใช่
เจ็ดเจ็ดก็คือเจ็ดสองตัว
เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสองตัว
เออเจ็ดเจ็ดสอง
ถ้าถ้าให้สองหางไงถ้าจิ้งจกก็เป็นสองสองเจ็ดสองถ้าเป็นเลขนี้ก็เป็นเจ็ดเจ็ดสองเจ็ด
อืม
ไม่ถ้าถ้าเราตีแบบมันไม่ได้กัดกันก็เจ็ดเจ็ดอยู่แล้วนะจิ้งจกอ่ะสองตัวเนาะเจ็ดเจ็ดใช่ป่ะ
อืม อืม เออ
ใช่
อืม
เออ
ตอนนี้ยังกัดกันอยู่นี่
แต่นี่จิ้งจกสองตัว
ใช่ก็เจ็ดสองเจ็ด
อืม
ยังอยู่นะครับทุกคน
ทุกคนเลขนี้นะครับก็คือเจ็ดเจ็ดเนาะก็จะตรงกับจิ้งจกสองตัวที่มันกัดกันอยู่ในศาลเมื่อกี้เป็นเจ็ดเจ็ด
ใช่ใช่
เนาะ
อ๋อใช่ใช่ มันเป็น เจ็ดสองเจ็ดใช่ไหม
ใช่
เจ็ดสองเจ็ด
เพราะว่าเขาก่อนที่ฉันฝันนะ
อืม อ่า
มันมันกัดกันเหมือนทีแรกที่เราเห็นนี่มันยังไม่ม้วนมาเป็นแบบนี้ใช่ป่ะ
อ่า
อ่า
แต่ฉันฝันว่ามันกัดกันอยู่บนผิวน้ำ
อ๋อบนน้ำ
อยู่บนผิวน้ำแล้วคราวนี้ฉันเอาไปเล่าให้แม่ค้ากาแฟฟัง
อ่า
อ่า
แม่ค้ากาแฟเขาก็ตีบอกว่าน้ำอ่ะเขาตีเป็นสอง
อ๋อเขาไม่ได้ตีเป็นหนึ่งกัน
เขาไม่ได้ตีเป็นหนึ่ง มัน
อ๋อ
ไม่รู้ดวงจะถูกกับหวยกับเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอยู่ๆก็ไปเล่าให้เขาฟังแม่ค้ากาแฟหน้าบริษัทเราอะ
ใช่ใช่
อ่า
อ๋อ
เขาบอกว่าน้ำมาเป็นสอง
เออเออ
อ่า
แล้วจิ้งจกก็สองแล้วแล้วจิ้งจกมันตีเราตีเป็นเจ็ดใช่ป่ะจิ้งจกสองตัว
ใช่ใช่เจ็ดเจ็ด
อืม
เออใช่ฉันซื้อฉันซื้อสามหางนะถูกหมดเลย
โอ้โหทุกคน
ที่ที่ซื้อเจ็ด
สองเจ็ดสอง
สองเจ็ดสองเพราะงั้น
อืมเพราะว่าฉันตีเขาตีให้น้ำให้ฉันเป็นสองไงแต่นี่มันไม่ใช่น้ำ
อ๋อเพราะงั้น อืม
ใช่ป่ะ
เอออันนี้มันคือเรื่อง
ใช่
อันนี้
จริง
เอออันนี้มันก็คือเราเราเราก็ตีเป็น
อืม
นั่นแหละสองเจ็ดสองก็
เจ็ดสองเจ็ด
ใช่เจ็ดสองเจ็ดกับสองเจ็ดสองก็แหละ
อืม
ใช่ใช่
ก็แค่สอง
ต้อง
ถ้าใครใครใครนั่นก็เน้นว่าแค่
อ่า
เออ
เจ็ดสอง
อ่ะใครตีเป็นก็ตีมาแล้วกันเนาะ
เออ
เจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสองสองอ่ะลองดู
เจ็ดสองเจ็ดนั่นแหละแล้วก็ไปกลับเอาสามหางเอา
เจ็ดสองเจ็ดแต่เมื่อกี้พี่แต่ไม่ได้บอกว่าสองเจ็ดสองด้วยไง
สองเจ็ดสอง
เออ
สองเจ็ดสองอ๋อ
ใช่
อืมเจ็ดสองเจ็ด
สองเจ็ดสองกับเจ็ดเจ็ดสองใช่ไหม
ใช่ ก็คือคู่หนึ่งมีสองตัวอีกอีกคู่หนึ่งมีเจ็ดสองตัวอีกคู่หนึ่งมีสองสองตัวไง
ไม่ไฟอะไรตรงนั้นนะ
อืม
ใช่ไม่ใช่ตรงนั้นพี่จะเล่าให้ฟัง ไฟมันเริ่มจากตรงนี้เมื่อกี้
เอ้ย
อะไร
ไฟอ่ะดวงไฟมันเนี่ยดวงรอบไปนู่นแล้วมันมันโผล่ตรงนู้นแล้วจะบอกว่ามันคือดวงไฟอะไร
เออเมื่อกี้ไฟอะไรตรงนู้นเมื่อกี้เห็นแบบแบบ
คือเมื่อกี้ไฟมันมาจากตรงนี้เนี่ยแล้วมันก็ขึ้นไปแวบไปแล้วก็ขึ้นมาโผล่แบบนี้ก็คือมัน เมื่อกี้ที่เงียบอ่ะก็คือจะให้เห็นดวงไฟว่ามันเป็นดวงไฟอะไร
ใช่เมื่อกี้ทุกคนผมเห็นหลังพี่เล็กเมื่อกี้ไฟมันขึ้นตรงนี้ข้างหลัง
นี่มันขึ้นมาจากตรงนี้
เมื่อกี้พี่เล็กบอกว่าไฟมันขึ้นจากตรงนู้นมา
อยู่ข้างหลังวะ โน่นน่ะเลขอะพี่
เออ
หกสองอะ
นะ
นี่ นี่เลขหกสองเลย นี่ นู่น
ไฟ
หกสอง
เฮ้ยมีเจ็ดด้วยนะ
อันนี้เลขหกเลขสอง
เจ็ดข้างล่าง เจ็ดอยู่ข้างล่าง
ไหน
นั่นเลยเจ็ดเออน่ะตัวนั้นเจ็ด
หกสองชัดเลยอ่ะ จริงๆนี่ นี่หกสองเลย นี่เลขหก นี่เลขสอง
เดี๋ยวพี่พี่เห็นตัวนั้นเลขเจ็ด
หกเจ็ดสองเหรอ
อืม
แต่ผมเห็นเลขหกสองเลยทุกคน หกสองอะทุกคน
พี่เปิดไฟที่อะไรตรงนี้ขาว
หลังศาลนะ เป็นเลขหกสองอะทุกคน เลขหกเลขสองนะครับหกสองนะทุกคน นะครับ อืมผมก็ตาไปเห็นจุดนี้ด้วยนะครับหกสองแล้วทุกคน ขอให้ทุกคนได้โชคได้ลาภนะครับ ครับ ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมาดูออง ช่องคนส่องเลขช่องเบาเอ็ดคนใหม่ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนได้โชคได้ลาภนะครับ เมื่อกี้ในศาลก็เห็นเลขแปดสามศูนย์หรือเก้าสามศูนย์นะครับทุกคน นะครับเลขทูบก็ได้เลขเจ็ด เจ็ดเจ็ดเนาะ แล้วเจ็ดมีสองตัวก็เจ็ดสองก็ได้นะครับทุกคน ตรงกับจิ้งจกเลยนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ